ไม่ถึงหรอก บ้านเราไม่ถึงหรอก ก็ติดแอร์หมดอะหกพันห้า ดูการจัดการก็รู้แล้ว อืมใช่ อืม มันไม่เห็นหน้าเรียนตรงไหนเลย อืม
ที่เป็นท้อง น้อยโชว์ โชว์นะ เปิด
อะไรนะเบล
ไททานิกบนหัวเยอะ
ใช่นี่กันนะน้องคาวาดรูปหน่อยสิ วาดรูปของพี่เบลหน่อยสิ
ๆว่าลูกกับ ทำไมเรา ไม่ใช่ว่านี่มันคือไททานิก
เรือไททานิก เอาเราเอาเอาวาง เรือไททานิก โนเบล โนเบล
ครับ
<laughs> อืม อืม อืมก็ดีนะ
ไม่หรอก ดูบอก
อ่านไม่ออกหรอก อ่าเห็นแล้ว อืม อืม อืม
ชื่อน้องเบล
อืม โนเบลครูที่ ครูพี่ครูน้องโนเบลชื่ออะไร
ครูวี ชื่อครูวีอ้อยอ่ะ
ดังๆดิ
ครูวีอ้อย
อ๋อครูพี่อ้อย
ใช่ครูวีอ้อย ครูอ้อยไง เอ๊ะมาอะไรอยู่แก
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย น้องน้องเบลได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินน้องคาพูดว่าครูชื่ออะไร
อ้อย เอ้ยเบอร์ อืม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  ครูวีอ้อย
โนเบลมันนึกว่าถาม อ๋อครูเคส
ครูเค โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม แล้วโนเบลพูดเบาไหม พอคุยในห้องอะต้องพูดดังๆนะ
ได้เลย
พูดดังๆเหมือนอยู่บ้านอะ ไม่ใช่อยู่พูดเบา พออยู่บ้านแล้วพูดดัง อืมพออยู่โรงเรียนแล้วพูดเบา ทำอะไรอ่ะ
ว่าไททานิก
อ่ะเขียนอะไรเขียนชื่อน้องโนเบลเหรออ๋อเขียนไม่ให้คนขโมยเหรอ
ไม่ใช่เขียนคน
เขียนชื่อน้องโนเบลว่าเป็นเจ้าของไงอ๋อเขียนชื่อน้องโนเบลเหรอ
ไม่ใช่เขียนชื่อน้องแวนนี่คือเขียนชื่อไททานิก เนี่ยดูเห็นไหมเนี่ยไททานิก
ไททานิกเหรออ๋อ
ไททานิกหมุนคู่กันเลยอันนี้คือใหญ่ It's not China It's
ไหนน้องคาว อืม เฮ้ยนี่ลายมือน้องคาวนี่ เขียนยังลายมือ
เลย โอ้ยช่วยยายดูไม่มาด้วยเอือ ดูไม่มาด้วยอู่
อืม
ไม่ใช่ตายไม่ใช่ ไม่เรือ ไม่ใช่
เออได้ยิน
หืม
อืม อืม อ๋อแล้วทำไมอะ ไฟแดงดิ ใช่ เพราะมันก็จอดดัก
ไททานิกชื่ออะไรเหรอ
ไททานิกไง
อ๋อเหรอนี่คือไททานิกอันใหญ่เหรอ
ใช่
ไทยเหรอ
ไททานิกนี่ไง
โอ้ไททานิกใช่
ก็ไปทางที่เหยียบโล่งๆอ่ะมันประหยัดกว่า อืม หยุดแม่
ตกใจ แม่
โน่นไปดูจักรยานสิ
เอาซื้อจักรยานมาเหรอ
สองร้อยเองอะ
จักรยานที่ไหนสองร้อยวะ
จักรยานทรงตัวมาดูดิ
<laughs> ร้านซื้อจักรยานไปตลาดนั้น จะขี่ไม่เป็นเลยเหมียว
กล้าขี่นี่สำหรับทรงตัว
อ้าว
นี่มันปรับขึ้นได้
แหม
เนี่ย
มันเล็กไปเปล่านะ
ไม่สำหรับทรงตัวเฉยๆ เดี๋ยว
พี่เหมียวบอกว่าจะส่งน้องคาไปอยู่เรียนประจำที่คุณคิดเรียน แต่ว่าพอไปถามค่าเทอม
ของพี่เหมียวก็มีเนี่ยคันเนี้ยพี่เหมียวไปไหนอะพี่เหมียวไปเมืองนอกแล้วเหรอ
มันแพงกว่าสมัยคุณคิด คุณจะเอาไปที่นู่นด้วยเออมันไม่มีที่ ของพี่เหมียวเทอมละล้านสาม ที่ไปถามอ่ะไม่มีคุณคิดบอกว่าไม่ไหว
เดี๋ยวคอมันปรับได้ไม่ปรับคอให้
ไอ้นี่ไม่เอาไหนบอกไม่มันไม่มีที่ปั่นนี่
ก็นี่ไงสำหรับทรงตัวที่ไงที่เขาทำแบบนี้ น้องดู โอ้ดูเขาบอกว่าเด็กจะมีสมาธิ
อ๋อ เอาแล้วแล้วจักรยานพี่น้องคาวอยู่ไหนอะพี่เหมียวเอาไปด้วยเหรอ
ไปได้
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ทำไมนิ่งจังอ่ะ
ฮะ
มันโคตรนิ่ง
มันปั่นจักรยานไม่เป็นเลยโนเบลอะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมนิ่งอ่ะ
เดี๋ยวแม่ ไม่สูง
ไหนน้องคาวมาเล่นหน่อยสิ น้องคาวมาเล่นหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วที่ แล้วที่บ้านใหม่มีมีบริเวณเปล่าวะ ที่บ้านใหม่มีบริเวณไหม อ๋อ ไม่เห็น ไม่เห็นถ่ายคลิปมาให้เลยดูเลยก็เลยไม่เห็นไง มันไม่มาแล้วไม่นั่งแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ก็ว่ามันต่ำไปน่ะที่ที่รัก มันต่ำไป
มากอะแม่
ได้เดี๋ยว
อืม มันปั่นจักรยานไม่เป็น
มันถูกดีพี่เหมียว
สองร้อยกว่าบาทเองพี่เหมียวมันถูกดีเขาเอามาลดช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีใคร สูงกว่าจักรยานเยอะนี่มันย่อ โอ้แต่น้องคาวสูงกว่าโนเบลนะ ร้อยสามสิบอ่ะน้องคาวเท่าไหร่แล้ววะ ร้อยสามสิบเซนอ่ะ
สี่สิบเอ็ดกิโลแล้วพี่แหมว
สี่เอ็ดกิโลแล้วโนเบลอะ บึกบักแล้ว
กิโลอ่ะ เอ็ดกิโลอ่ะแม่
เอาได้แค่นั้นเหรอ
อ่าแค่นิดเดียวเอง
เออนิดเดียวก็ยังดี สูงขึ้นอีกดี
มันแต่มันไม่ได้ยี่สิบสามอ่ะ
แต่ว่าไอไอบ่อต้องสูงนะ
บอกได้แค่นั้นแหละปรับแล้ว
จริงเหรอ โอ้โห
แหมให้มัน ให้พอเล่นแหมมันถีบไอ้คันที่พี่เหมียวให้มันยังถีบได้เลยโนเบล อันนี้สูงกว่าคันที่พี่เหมียวให้
เออคันที่เหมียวให้อยู่ไหนล่ะ พังแล้วมั้งนะ ไอ้สามไอ้สามล้ออ่ะ
ไอ้สามล้อที่ว่าเนาะ
สามล้ออ่ะ พังแล้วมั้งที่เหมียว ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เออเกี่ยวอยู่
ไหนน้องคาวไปไหนไปเอาจักรยานมาเหรอ น้องคาวเอาจักรยานมาเหรอ